บรรยากาศลอยกระทงครับ ของอำเภอบ้านม่วง หนองฤทธิ์จีครับ คนเยอะจริงๆครับคนเยอะจริงๆ คนเยอะมากๆเลยครับ นี่คงเป็นสาวงามครับสาวงาม สวัสดีครับพ่อ บรรยากาศภายในงานคนเยอะจริงๆครับ คนเยอะมากๆ ร้อยกระทงนะ
ฮะ
ร้อยกระทง
มาขายกระทง ขายกระทง
ขายที่ไหน อะไรบ้าน
สามสิบบาท
โอเคโอเคได้ไปอุดหนุน บรรยากาศภายในงานคนเยอะจริงๆครับคนเยอะจริงๆวันนี้ ลอยกระทงประจำปีสองพันห้าร้อยหกสิบหกที่หนองฤทธิ์จี เทศบาล อำเภอบ้านม่วงเป็นคนจัดครับดูบรรยากาศภายในงานครับ ที่สุดนะครับที่สุด คนเยอะจริงๆวันนี้คนเยอะจริงๆวันนี้มีประกวดนพมาศด้วยนะครับวันนี้ สวัสดีครับ โอ้ลายกระทงเยอะมากร้านขายกระทงครับ ไม่ขายคนสวยครับไม่ขายขายกระทง สวยกว่านี้คงไม่มีแล้วครับ แม่ค้าสวยจริงครับแม่ค้าสวยจริงกระทงก็สวยแม่ค้าก็สวยครับ สุดยอดเลยครับสุดยอดเลย เยอะมากๆคนเยอะจริงๆครับคนเยอะจริงๆ วันนี้เพิ่งสิบแปดนาฬิกากว่าๆนะครับคนเยอะมากๆเลย ร้านนี้แม่ค้าก็สวยครับ แม่ค้าสวยจริงนะร้านนี้
ใจ มะพร้าวน้ำหอมหวานเย็นชื่นใจนะครับ
เข้ามาแล้วคนเยอะมากๆเลย
มะพร้าวน้ำหอมหวานเย็นชื่นใจนะครับ
เข้ามาแล้วออกยากครับเข้ามาแล้วออกยาก เข้ามาแล้วออกยาก
มะพร้าวน้ำหอมหวานเย็นชื่นใจนะครับ
อ้าว คุณหลานว่าไง คุณหลานมากับใครครับ
มะพร้าวน้ำหอมหวานเย็นชื่นใจนะครับ
คนสวยคนสวยครับ
สวยจริงๆครับ สวยจริง
ขอบคุณนะครับนายสถบยาทองไทยนะครับสมาชิกสภาเทศบาลตำบลบ้านม่วงนายโยธาพุทธคำดีครับขอบพระคุณนะครับนายกิรศักดิ์
เบิดเทศ เบิดเทศหา
ทองที่ยา
หากิน
นี่ครับนางรำเมื่อวานเมื่อก่อน
นะครับสมาชิกสภาเทศบาลตำบลบ้านม่วงนะครับนายอาทิตย์พุทธคำสมาชิกสภาเทศบาลตำบลบ้านม่วงและนายธนพัฒน์สายเย็นนะครับสมาชิกสภาเทศบาลตำบลบ้านม่วงนะครับในส่วนของกำหนดการนะครับงานประเพณีวันลอยกระทงประจำปีพุทธศักราช
สวยมากๆครับ จำได้อยู่
สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับก็ขออนุญาตนะครับต้อนรับแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับแล้วก็พ่อแม่พี่น้องนะครับที่วันนี้เข้ามาเชียร์นะครับมาให้กำลังใจนะครับผมขอกำหนดการสักรอบรอบคร่าวๆนะครับให้กับแขกผู้มีเกียรติได้รับฟังสักนิดหนึ่งครับ
มาถึงเวทีประกวดนพมาศครับข้างใน ในคนเยอะเหมือนกันครับข้างใน น่าจะประมาณหนึ่งทุ่ม งานน่าจะเริ่มมาหนึ่งทุ่มครับประกวดนพมาศ
แปดนาฬิกาค่ะคณะกรรมการจัดงานผู้บริหาร
น่าจะประมาณนี้ครับ
การได้นะคะพร้อมกันที่บริเวณสวนสาธารณะหนองดินค่ะและในเวลา
บรรยากาศภายในข้างในครับ
แปดนาฬิกาสามสิบนาทีนะคะจะเป็นการรับสมัครและลงทะเบียนผู้ที่จะเข้าแข่งขันตกปลานะคะเวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาทีนะคะดำเนินกิจกรรมการแข่งขันตกปลาค่ะแล้วก็ เรื่อยๆมานะคะจนกระทั่งถึงเวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาทีนะคะจะเป็นการรับลงทะเบียนรถขบวนแห่การประกวดกระทงนะคะงานหน้า
ช่วงนี้คนกำลัง
ธนาคารกรุงเทพค่ะ
เดินซื้อของครับเดินลอยกระทงกัน
เบิ่งกระทง
ขบวนแห่รถกระทง
ไปถ่ายเบิ่งกันไปถ่ายกระทง
ร่วมประกวดรถกระทงนะคะ
โอ้มีประกวดกระทงกันด้วยครับมามามาเข้ามาดูกระทงกันครับ
ก็ในเวลาหกนาฬิกาสามสิบนาทีค่ะเริ่มเคลื่อนขบวนแห่รถกระทงนะคะจากหน้าที่
สวยจริงๆครับกระทง
ธนาคารกรุงเทพนะคะจาก ถึงสวนสาธารณะหนองบัวค่ะ
โอ้โหอันดับหนึ่งครับกระทงอันดับหนึ่ง
ที่ผ่านมานะคะ
ดูครับดูดู
ถือว่าเป็นสองทาง
ปานีตมากครับฝีมือปานีตมากเลย
แต่ว่าในเวลา
ที่หนึ่งครับตัวนี้
แปดนาฬิกานะคะ
อันดับหนึ่งเลยครับ
ถึงยี่สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาที
ที่นี่แบบปานีตที่สุดนะครับ
ค่ะ
เฮ้ยนี่มันของบ่อแก้วเมื่อวานนี้หรือเปล่าเนี่ย
ผู้ประกวดนะคะ
เฮ้ย
แมนโอ้ยแมน
ได้
แซงเขาอีก
โอ้ยของบ่อแก้วเมื่อวานครับจำได้เนี่ย
สวยได้เลยนะคะ
นี่นี่ตัวนี้ได้ประกวดที่บ่อแก้วเมื่อวานนะตัวนี้
สภาผู้แทนราษฎรสกลนคร
โอ้ยใช่ใช่
แมนแมนแมน
ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยใช่ไหมแมม ไอ้ของไอ้ที่ประกวดที่บ่อแก้วเมื่อวานใช่ไหม นี่เนี่ยพี่จำได้อยู่นี่
ของ
วันนี้ส่งประกวดที่นี่ต่อโอ้โหอย่างนี้เอาเปรียบกันชัดๆเลยเนาะ นี่เขาเพิ่มเขาเพิ่มตัวนี้เข้ามาเนี่ยแมม ใช่ คนนี้ครับ คนที่ลำสวยมากเลยวันนั้นจำได้คุณพี่เขา เพราะอันมันมันถึงถึงตัวนี้เมื่อวานเนี่ยนะถึงตัวนี้แล้วเพิ่มเพิ่มใส่ตัวนี้ให้นี่ เห็นปะ จำได้อยู่ ไม่ได้ที่หนึ่งก็ไม่รู้จะพูดยังไงแล้วพี่แบบปณีคือที่สุดอะ ดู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  สวยครับสวยสวยจริงสวยจริง มีแล้วมันตัด อืม อันดับสองครับตัวนี้อันดับน่าจะเป็นอันดับสองนะ
ครับของในส่วนของกระบวนนะครับที่เราได้รับชมนะครับเมื่อบ่ายนะครับประมาณบ่าย
นี่เป็นอันดับอ๋อตัวนี้อันดับสามนี่อันดับสองครับ
สี่โมงเย็นนะครับถึงห้าโมงเย็นก็มีขบวนนะครับก็ต้อง
สองอยู่นี่ นี่คือประณีตมากๆเลย
ขอบคุณนะครับท่านหัวหน้าหน่วยงานเทศบาลต่างๆ แล้วก็หัวหน้าชุมชนนะครับที่ส่งนะครับไม่ว่าจะเป็นกระทงนะครับที่อยู่ด้านหน้าที่เราได้ถ่ายภาพเซลฟี่นะครับแล้วก็ขออนุญาตนะครับวันนี้ก็โปรโมทนะครับในส่วนของเทศบาลตำบลบ้านม่วงสักนิดหนึ่งนะครับ
อาจารย์เมื่อวานได้ที่หนึ่งที่อบตปะแก้วแล้วส่งประกวดต่อเทศ เทศบาลอำเภอบ้านม่วงต่อนะครับ
ถ้าบุคคลใดหรือว่าท่านใดนะครับที่ถ่ายภาพนะครับได้สวยงามนะครับก็กรุณาแท็กนะครับสวนสาธารณะหนองลิ้นจี่ด้วยนะครับ
ก็ยังได้ที่หนึ่งอีกครับสุดยอดจริงๆเลยเจ้านี้ ที่หนึ่งอีบอกใช่ครับ อันดับหนึ่งอีกครับเนี่ยอันดับหนึ่ง หนึ่ง
ครับหนึ่ง
สองสามใช่
สอง
นะครับเพราะว่าใช่แล้วใช่แล้วนะครับวัฒนธรรม
ใช่ใช่ สองตัวนู้นครับสอง อันดับสาม
ใช่แล้วนะครับเราจัดขึ้นทุกปีนะครับในส่วนของหน่วยงานเทศบาล
ไหน
ตำบลบ้านม่วงของเรานะครับก็สามารถนะครับได้ถ่ายภาพแล้วก็เรามีจุดเซลฟี่นะครับต่างๆนะครับให้กับทุกท่านได้ร่วมถ่ายภาพแล้วก็ร่วมเผยแพร่นะครับศิลปวัฒนธรรมร่วมกับประเพณีร่วมกับสภาวัฒนธรรมอำเภอบ้านม่วงของเราด้วยนะครับวันนี้ก็ในส่วนของเวลา
อ๋อยังมีขั้นด้านในอีกครับมามาครับ โอ้ยด้านนี้สวยครับ
ยี่สิบนาฬิกาโดยประมาณนะครับก็จะเป็นการประกวดนะครับสาวงามนะครับนางนพมาศวันนี้นะครับเราส่งทั้งหมดหกท่านนะครับ หลายๆผู้สนับสนุนนะครับก็รอเชียร์แล้วก็รอรับชมแล้วก็ให้กำลังใจได้นะครับซึ่งปีนี้นะครับโอ้โหหนักใจคงจะหนักใจแทนท่านคณะกรรมการอย่างแน่นอนนะครับไม่ว่าจะเป็นความสวย
มาสวัสดีครับ มาเจอลูกบ้านครับ มาเจอลูกบ้าน
นะครับ สัดส่วนหน้าตานะครับต่างๆนะครับในปีนี้ก็ถือว่าคัดกันมาอย่างสวยสุดเลยทีเดียวก็ว่าได้นะครับ
อ๋อ ตอนนี้เขาทำโชว์ครับ นี่มันส่งประกวดที่ทำโชว์
และก็วันนี้ครับพี่อ้อครับมีในส่วนของขวัญใจประชาชนนะครับอีกหนึ่งรางวัลนะครับก็สามารถซื้อพวงมาลัยนะครับเป็นกำลังแรงใจให้กับผู้เข้าประกวดทั้งหกท่านได้นะครับหนึ่งรางวัลนะครับหนึ่งพวงยี่สิบบาทเท่านั้นเองนะครับก็เราจะขึ้นแค่สองรอบเท่านั้นนะครับรอบที่สามคือตัดสินเลยนะครับ
สวยมากๆครับ